สบายดี
สบายดีทุกคนสบายดีเด้อเออ
มื้อนี้เมนูหยังเนาะเฮา
อ่าตำบักหุ่งกินยังบอก
กับ หอย
ตอนนี้หอยอันนั้นบ่แม่นหอยมือที่เราก่อยแล้วเนาะแต่เป็นหอย
เป็นนี่คนละอันกัน
หอย
เขาจะเอิ้นหยังหอยหยัง
หอย หอยโป่หอยอิหยังก็เคยเนี่ยวะ หอยหอยโคง
หอยโข่ง
อืมจะเป็นหอยหยังแหละ
เดี๋ยวเขาสิมีตำบักหุ่งแล้วเนี่ยไม่สิตำ
อ้าว
คนตำบ่เป็นก็ตำแซ่บเนาะเพราะเขามี Sophana.2
แม่นะเนาะต้องให้มิ้นตามไปกินเนาะนี่นี่นี่ทุกคน นี่ยังเป็นเป๊ะนะมันหนึ่งเนี่ย โอ้ลองชิมก่อนลองชิมก่อน โอ้ยน้ำหน่อยหน่อยหน่อยตอกตอก
เด้อ
อืม
พริก กระเทียม
ฟูกัสตัวอะไรดีเนาะเหี่ยวว่ะ อ้าหอนใช่ปะเฮาหนึ่งไม่ไม่เนาะตอนนี้ยังหอนอยู่นี่ ลองชิมเลยอันนี้ตำสูตร Sophana เองเนาะแจ่วก็ได้ซีฟู้ด อ้าว
ซีฟู้ดที่ใส่ขิง
ยำมียำมี
เขาจะว่าใส่ผงชูรสเลยเนาะเพราะว่าปลาแดกเขานัวอยู่แล้ว
อืม
อาจจะใส่น้อยหนึ่ง แล้วบอกพริกเข้าตา อืม
นี่เขาตาเนาะใส่ยักหมากัน
หามา พริกอยู่สวน
ตัวเพชรป่ะ
เผ็ดแท้ แต่คิดว่าน่าจะบ่เผ็ดหลายดอกเพราะว่าบักหุ่งเฮาหลาย
อันนี้มะเขือเด่นเนาะ มะเขือเด่นนะ
มะเขือเลน คันอยู่เวียงเขาจะเอิ้นมะเขือคือ มะเขือคืนบ่วะ
โมแมนมะเขือเขือนจะเป็นหมาก
นี่บ่
มะเขืออีกอืมอันนั้นหมูส้มเขือเขือส้ม
เขือส้ม อุ้ยระวังมีดเข้ามือ
มะเขือเขี้ยมันซะ
เออมะเขือเคีย
มะเขือเขือ มะเขือส้ม
มะเขือเปรี้ยว อยู่ไทยเขาเรียกมะเขือ
มะเขือเปรี้ยวอ่ะ
มะเขือเปรี้ยวมะเขือเขือ
อยู่ไทย
มะเขือเขือมาหน่อยๆมะเขือขน
เอาแล้วบักที่มีมีขนเนี่ย
มะเอิกอันน่ะ
เออมะเอิก
บ่ได้ซื้อมามะเอิกเนาะ
อืม บรรยากาศกลางทุ่งนาคือเก่า
อืม
อุ้ย
อ้าว
หมด
โอ้หมดตกใจเบิด ใส่ได้นิดนึงเนาะ
มันจึง
กินแล้วผิวพรรณดีเนาะ
แม่นใช่หลายแล้วก็บ่กิน กินอยู่เดี๋ยวปะ อุ้ยสีสัน
ตั้งอยู่ไหนนี่ อืม เก๋
โอเค บักนาวเนี่ย จักหน่วยหนึ่งก็ได้
วันนี้ลองกันเนาะ
อืม
มันบดสมจังใช่ไหม
มันน่าจะส้มมะเขือละ ตำไปแล้ว อุ้ยเขาลืมเอากระถินมา
แม่นบ่
เออ
นี่วะพี่แจ็คเอากระถินมานะพี่แจ็ค
แต่กระถินแก่ได้เลย
อืมกระถินแกนเอามาห้วยใส่ พี่แจ็คเก็บยอดกระถินมากินกับเนี่ย
<laughs> เรียวๆเราซะ
ส่งเฮาบอกไปเลยเนาะ
เอ ยัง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 ใส่ปลาแดกก่อนแล้วค่อยนะ
เลี้ยวคันเลี้ยวนี่ตุกพาทุกคนย่างไปเอาเลย
นี่ เขาจะใส่ปลาแดกบ่วงหนึ่งก่อนนะพรบ่วงใหญ่ นี่ ใส่ไปรดบ่เค็มดอก โครีโครี ป้าของครูเขาลายอยู่นั่นนี่ ใส่ไปเลยบ่
เอาเลยลูก จะใส่เป็นว่าน้ำตาลหลายเติบบ่
ใส่สองบ่วงน้ำตาล นั่นแหละ อุ้ย หมดแล้ว
ฮะ
ขอเก็บจนหมดแหละประมาณ
ฮะกระทิงแกแล้ว
จุดสุดท้าย
นี่ บักลายหนึ่งนี่
แก
กกนี่เมืองนี่พี่แจ็ค ไปเก็บมา
ซื้อประถาด ไม่จังได้หลาย
ไม่บ่ได้กัน
ไม่รู้ เราก็ใช้ข้างๆก็ได้
ลองชิมก่อนมึงจะว่าหนึ่ง
จางปะย่านแต่มันจางปักหุงเขาหลาย
อืม
ปลาแดกบ่ อืม
ส่วนไปอีกหน่อยนึง
อืม
อยากจางหน่อยนึง พอโซนัวมันต้องนัวละ เนี่ยมันต้องย่านเข้มเนาะใส่ไปโหลดเวลาตำนี่
มันบ่เค็มโดด
จะนัวพอดีเลยเออเท่านี้พอดีแซ่บนี่สีมันสีสันนี่แห้ว
ป้าเผ็ดหาหมากเดี๋ยวน้อยนี่ก็เผ็ดเติบ
อืมเผ็ดเติบเลยนี่
อืมใส่หั่น
เอามาเป็นยังเนาะ
มา
เอา โอ้
ลายเติบ บักฮุงหน่วยหนึ่งเลยเนี่ย โอ้ย <laughs> เจ็บหูเวลาคนฟัง นี่
อืม
กระถินอยู่สวนข้างเฮือนเฮา พี่แจ็คไปเก็บมาตะกี้นี่
แม่นะต้องยกความดีความตอบให้พี่แจ็คเลยเนาะเห็นหน้าแล้วหน่อยนึงหน่อยนะ
บ่บ่บ่เจ้ามักใส่ข้อย มักใส่
ให้ใส่แน่นว่ากับผู้ใส่ก็สิว่าเหงา
เนี่ยว่า
นอนหลายก็สิว่าเปรียบเป็นรอยแบบเนาะ
บ่คือเก่า
อืม
โซบ่เอิ้นหาอ้ายแล้ว
บ่แซ่บเลยทุกคน
ไปนั่งนำกันแหน่มื้อแลง
ฮะ ไปนั่งอยู่ไส
แม่นแหละ
ไปเดียวก็เมือ
อืมไปไป
คำว่าแป๊บเดียวไม่มีในโลก สิบสองโมงจังเมื่อ ข่อยบ่ไปอีกอันเด็ดขาด
สิบสองโมงกลางคืน
กลางวันนี่แหละ ไปตั้งแต่สิบโมงกลางคืน
เงินบิ๊กใหญ่เด้กำลังอบอุ่นบิ๊กใหญ่เนาะเฮารุ่นยังจะไปเฮือนมันเทื่อหนึงเด้โอเคทุกคน เฮากำลังแกะมากระถินใส่เนาะ บ้านเฮาเอิ้นกระถินเนาะ
กินแล้วเขาก็มานั่งรวมกันเนาะวันนี้
อืมก็จะงึงๆหน่อยหนึงเนาะถาดเด็กแล้วนี่มากระถินนี่ดีเลยแม่น
แม่นบ่อุ้ยดีตัวซะนะคนถือพากินดี
อืมเป็นถาดเล็กนะนี่
โอเลย
บ่ต้องไปกินทั้งอาซีอหยังเนาะกินอันนี้ก็ดี
พอดีแหละพอดีแหละมามาเขาสิบ่ได้กิน
พอพอพอ
เออมามามายังจะบ่ได้กินน่ะ
หลายเลยเด้
อันนี้ไว้ข้างๆมันเป็นหยังดอก
มามาพอหอมจีนเลยคุยเลยเนี่ย
ผักหอมจีนคือบ่ซอยใส่
หอมเปรย์บางคนเอิ้นหอมเปรย์เนาะ
หอยเฮาตัวบักใหญ่หนึ่ง
เฮ้ย
ตาแซ่บถูกวะ
อุ้ยกินสำนีมันได้เนาะ
อืม
ถ้าต้องกินกันเหนียว สิใช้มือ
ใส่มือได้ครับ
นี่อัน
มามาพี่แจ็คกินกันเด้อทุกคนมาเด้อ สาวติ๊กต็อกเฮา
นี่พี่แจ็คนี่เบิ่งตอนคุยนี่
อืม
อืม อืม
อืม
หอยนี่หาบ่
ซื้อมากันเนาะอืม นี่พี่แจ็คพี่แจ็ค
หาอยู่เดิน
บางหุ่งก็ข้าง
เดินหา
พี่แจ็คขอถ่ายติ๊กต็อกหน่อย
ต้นเลย
จะลงติ๊กต็อก
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคหนึ่งสอง
อืม
ปั่นแบบซูชิเนาะ
อืมโอมากาเสะลาว
มา มือตัวเองเนาะ
มีแต่เขากินกันเองเนาะทุกคน บ่เป็นหยัง คักเลย โอ้ เอาสีแก้วไว้ให้เด้อ มันจะกินง่าย อืม
มาทุกคนตำหุงใส่ Sophana.2 ฝีมือมิ้นเนาะโอ้แซ่บหลาย ใส่มะกะทินอีกอืม
บอกแล้วคนตำบ่เป็นก็ตำแซ่บ
แม่นเนาะ
ซิมแจ่วให้ก่อน
อืม
อืม
เจ้าครับบ่ แยกไปเอาบวงไงนะ
เป็นหยัง
มาสดเนี่ยมาเนี่ย
อืม
อืมลืมเอาบวงมา
อืม
อืมนี่แห้งคักเลยนี่
สดจ่องเลยบ่
บวง
<laughs>
มันจะโพด มันใหญ่โพด
อืม แซ่บเลยกินกับตำบักหุ่ง
อืม
แซ่บเว้ย
ซิมบ่ซิมบ่
ครับ
ฉะนั้นเจ้ากินสองคนคือสิบ่เบิด
อืมจำเขาก็ได้นะ
หิวข้าวสิ
ตัวอย่างงัวครับ
แซ่บอีหลีเด้อ
อืม
เมนูนี้
อืม เราไตเราได้ข้าวเหนียวด้วยสมบัติแซ่บ
อืม
ยามต้องยามนี้เท่านั้นเดะจั่งได้กินเนาะ
แม่น
เทื่อนี้ นี่บ่ได้เอาขี้มันออกบ่
ได้ขี่มันอยู่ลมหอ
หัวมันเดะ
ว่ามันตัวนี้เป็นหอยหอยมันจะสะอาดหนึ่งตัวนี้
เราออกเบิดอยู่แล้วเนี่ย
หอยตัวนี้มันจะหัวอยู่ตามห้วยน้ำไหล
ซิมออก
โอ้มันบ่มีต้องบ่เอาหัวออก
แม่นแม่นมันบ่มีหัวตัวนี้
อ๋อ
มันบ่แม่นหอยอะนะ
มีไปเบิ่งมาเขาแล้วว่าวิธีซดน้ำปลาแดกแบบบ่ให้สมัครเราต้องกลั้นหายใจ
แม่นบ่
แล้วก็ซด
บ่มีสมัครดอกไอ้สวัสดีเบิ่งนี่
<laughs> ถามเบิ่ง
นี่
เบิ่ง
อืม
อืม อื้อหือ
บ้า
ซี อร่อยมากเลย
อืม ครับครับ ความนัวมั้งเนี่ย
พี่แดกซิมไหม เบิ่งสิจิ้มให้ เพราะว่ามีไม้อันเดียว
โอ้
อู้
นัวถึงขั้นสดได้พุ่นนะความว่าสัวนัวนี่
ให้ใช้มือนะ
อืม
หอยนี่นี่สิมีแต่อยู่เอเชียบ่ อยู่อเมริกามีบ่
ไม่กามีก็จะเป็นเป็นอ่า
อุ๊ย เราได้กินหอยจูบอยู่เมกาอยู่เดะ
เขาจะนอก แม่นๆนอกนอกน้ำแข็งป่ะ
แม่น
โอ้เอาเอาก็เป็นหอยอยู่บ้านเราคือเก่า
แต่มันสิบ่อั่นบ่หอมเท่าเท่าอยู่นี่เดะมีกลิ่นมื้อนั้น
อืม
มันจะมีกลิ่นหน่อยหนึ่ง
อยู่อเมริกามีบ่ทุ่งนานี่เขาเฮ็ด
บ่
บ่ค่อยเห็นบ่
ส่วนหลายเห็นแต่เป็นแบบ คือหญ้าอะนะหญ้าปงแม่น
บ่ค่อยเห็น
อืม คันเขานี่นำเข้ามันก็สิมีบ่อนเนาะเขาเขาปลูกข้าวโดยเฉพาะ
แม่นๆมีก็น่าจะเป็นคนเอเชียเราปลูกนี่แหละ
แต่ก็น่าจะหอยก็จั่งใด
คนเอเชียเราก็สิแม่นอยู่หั้นก็สิมีพวกอ่าคน
คนม้งเขาเจ้าว่าส่วนหลายตลาดเอเชียจะเป็นคนม้งมาขายอาหารลาวหลาย
คนม้งแล้วก็แม่นคนจีนคนไชน่าหรือว่าคนอ่า อ่าอิหยังเกาะ
อืม
ผิดพลาด
คนเวียด
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำเนาะ ได้ก็ย่างเข้าบ่ตลาดเคยย่างเข้าอยู่
เขา
โอ้โฮเข้าตลอด
โอ้ ถือว่า
เอาไปซื้อตลอด
เคยสัมผัสมาเนาะ
นั่นซื้อน้ำกินน้ำยามตลอด มีเกาหลี มีเกาหลีจีน เวียดนาม
ในตลาดเอเชียหั้นน่ะ
ลาวคนม้ง ลาวก็มีลาวม้งไทยม้งเนาะ
เอ้าท่ากันก่อนติ
กินโลดแล้ว
<laughs>
อืม
หิวเนาะ
สลับกันสลับกัน เขาน่าจะตั้งกล้องไว้เนาะ
โอ้ผักกฐินว่ะ
มันแกะง่าย
อืม
คักเว้ยมันแกะง่ายง่าย ซี้นะเอาออกมาจั่งซี้มันก็ไหลออกมาเองแหละใช้มือเองแหละ อืม
อืม
หอยกับตำบักหุ่งเป็นอิหยังที่
บาง
เข้ากัน
perfect
เพอร์เฟกต์เลย
perfect เลยนี่คุยเลยนี่มือใส่มือเนาะบ่มีคนกันเองเนาะใส่มือเลย
เมนูนี้นี่ first time ที่ได้กินเทื่อหนึ่งเนาะ เอาอิหยังวะ
มันเบิ่ง
ด้นๆ
First time
เฟิร์สไทม์มันครั้ง
first time ครั้ง
มันครั้งแรก
แรกไหน
อ๋อ
อืม
ด้นๆเด้
ไหนเจอวะ อืม
นนๆกัน โอ้ยบ่ฮู้เว้ย
เดินกันเทื่อหนึ่ง
กฐิน
อืม
ตำบักหุ่งนี่คันตำอีกรอบหนึ่งนี่บ่แซ่บเลยเดะ อืม
อืมข้าวข้าวเหนียวค่ะ ปั่นจำลง
อืม
อืม มันมันจับอยู่
นางน้อยมาบ่ทันจ้ำเนาะ
อืม
ว่า
ก็เลือกเรียกซะ
นางน้อยไปไสเดี๋ยวนี้นางน้อย
เฮ็ดเวียก
น้อยตอนนี้เฮ็ดเวียกประจำเนาะเป็นสาวแบงก์สาวธนาคารแล้ว
เป็นสอบแบง
อืม
เฮ็ดสาว สาวธนาคารในลาวเราเนี่ยเนาะเป็นสาวแบงก์
ถ่ายคลิปต้องได้นัดแล้วบัดนี้
แม่น
แม่นขายคลิปก็
เอิ้นตัวยากที่สุดละ
ค่อนข้างจะยากหน่อยหนึ่ง
อยู่เรือนก็บ่เห็นหน้ากันนะ <chuckles>
มาน้องเลิกเวียกมาก็ประมาณ แปดโมงหรือว่าสองทุ่มพู้นเนาะกลับบ้านสองสามทุ่ม
ข้าวแลงพอดี
อืม
อืม
นี่เราต้องเอาเอา ตัวนี้มันขี้มัน
แม่น
ขี้มันจะอ่าเป็นพวก หญ้าพวกนั้นนะ
โอ้
หอยนี่มันจะอยู่น้ำไหล น้ำไหลน้ำใสอีก สะอาด
ล้างเขาบ่ได้ล้างโดนเลยแป๊บเดียว
นี่แจ่วซีฟู้ดที่เขาตำเนาะโอ้ย เสียตัว
เนี่ย อันนี้มันก็คืออันนั้นเลย
อืม
คืออันนี้มันเลย
ตัวนี้มันป่นมาก
อืม
เป็นหอยขี้กระต่าย
แม่นบ่
แม่นบ่
อืม ตัวนี้มีหัวอีกกินหัวมันจะเมาต้องเอาออกปลาก่อนก็ได้เนี่ยสังเกตไว้ง่ายนี่ตัวนี้เป็นหอยอ่ะนะเขาเรียกว่าหอยโข่งหอยปากกวางนะหอยตัวนี้ นี่หอยโปะหรือว่าหอยอ่ะยังก็คือ หอยโข่ง ยังวะ
โอ้
เห็นปะ
ไอ้ว่าอันนี้ห้อยกระต่าย
ขี้กระต่ายหรือว่าหอยปากกวางมันสิประมาณนี้แต่ว่าหอยโข่งมันสิเป็นแบบนี้นี่หอยโปะคันไทยเวียกก็หอยโปะ
อืม
รุดมานำเนาะปนมานำ
แม่นโอ้มันเบิ่งออกเลยถ้าอันนี้มันมันจะบ่ค่อยมีลาย
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวจะตะกล่องมากินเนาะวันนี้เนาะเขาจะปิดกล่องกันละ ไปเจอกันคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะเอากระไทย
พอให้หอมปากหอมคอ
บ้านเฮาแมนอยู่บักเซ่ตอนนี้เฮาสิกลับเวียงไปเฮ็ดเพลงต่อเนาะมันต้องได้ปล่อยเพลง ต้องได้ไปถ่าย เอ็ม วี เชียงขวางเนี่ยสิถ่ายบรรยากาศลงคันเป็นเบื้องหลังอิหยังเฮาจะถ่ายลงอันนั้นเนาะ ลงสองใหญ่เฮาสอง Sophana เนาะ
นั่น
Sophana Channel ตอนนี้สิลง Sophana Life Style ก็สิเป็นการถ่ายคลิปกินบ่หรือ อาจจะไปดินนั่นดินนี่เฮาก็อาจจะถ่ายลงนี่เนาะเพื่อไว้เก็บไว้เป็นความทรงจำนั่นนี่เพื่อ
โปรโมตเลยไหมเพลงอย่างเขาสิปล่อยต่อไป
ห้องที่ปล่อยต่อไปเป็นเพลงเป็นโปรเจกต์บ่าวลาวสาวมงเนาะเป็นโปรเจกต์ ฟีดกับศิลปิน
ศิลปินม้งกับ
มงเนาะ
มีน
มีศิลปินมงไทยกับมงลาวเนาะเป็นมงได้
คนไทยนำ
แม่นแป๊บพีพีแบนมีวินวังแล้วก็มีฮัววื้อเนาะ
ห้องเลย ก่อนที่จะจากกันไป
ตอนนี้ ให้เอากินได้
เออไอเฮลมาซิเบิ่งไหม
เออให้เอาชิมก่อน
พี่แจ็คจับกล้องแทนบัดหนึ่งนะ จำเข้าปะ
อืม
กล่องมาที
โอเคกล่องชีสเนาะ เจอกันทุกคนคลิปหน้าเจอกันเด้อขอบใจทุกคนเด้อ บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ เขาโปรโมทไหมช่องใหม่เขาต้องได้แบบนั้นนะ
อืม
กด subscribe เขาเลยนะทุกคน
อย่าลืมกดติดตามเนาะตอนนี้ก็ สี่สามหมื่นซับแล้วเนาะขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เขาจะลงคลิปตลอดเนาะ บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
ไหว เพชร